ฮัลโหล
ฮัลโหล what's up man
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เล่ไม่มีอะไรทำ
กูไม่รู้ว่ามึงอยากมาหรือเปล่าไง กูจะไปเผา เอ็น พี ซี เล่น กูเหงา
อันนี้เสร็จแล้วล้างแล้วผมไปหา
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปรับบึกนินก่อน
โอเค
โทษทีครับ พอดีผมขาดออกซิเจนเลยออกมาจากรถ
โอ้โห ออก
ก็เหี้ยอะไร เข็มขัดไม่แจ้งเตือนอีกแล้วเว้ยเขินเลยกูเหี้ยพุ่งต่อหน้าเขาเลยเหี้ย
สวัสดีครับ
กูไปรับมึงใหม่ก่อน
ไม่แต่งตัวหล่ออยู่ดิ
แจ้งไปไหนอ่ะ มักสาวบ่
จีบสาวดิเออ
มักมักสาว
มันดิอย่าลืมดูทรงดี
อะไรนะ จะไปตีกอล์ฟที่ไหนพี่
ไปละน้อง ตอนแรกจะเอาหัวโล้นแต่ไม่เอาดีกว่า พี่ตะกร้าอยู่เนี่ยพี่เข้ามืออยู่ก็ทำอะไรอยู่นะ
พี่จะเบอร์ทำไมวะนะ
ใส่ใส่ใส่หมวกกันนะต่อยปะต่อยเขาปุ๊บสลบแล้วเราก็ลากเข้ามาเลยปะ
ไม้เว็บบอลไป
เหี้ยอะไรพี่
ไปพี่เอามาตีเลยไม่เป็นไร
เออว่ะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยกูมีแผนกูมีแผน เออฟาดไปเลยเอ
<laughs> มีไหม
อ หัวเออนั่นแหละอุ้มมาอุ้มมาอย่าเพิ่งชุบนะลีลานักจะไป
เรียบร้อย
มา
เผาได้วะต้องลองวะ
เผาได้ชาปนกิจไอตัวเนี้ย
เสร็จ
จะชาปนกิจตรงนี้ก่อนปะล่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไปหมดทั้งคน
กูน่ะเผาแล้วก็ซุ่มดูแม่งแจ้งแก๊ง
มันเผาแล้วมันลุกขึ้นมาป่ะหรือว่าตายเลย
ตายเลย
เออแล้วทิ้งศพพี่ตะกร้าไว้ตรงนั้นแหละ
<laughs> เกม้
เย รู้เลยว่าใครเป็นตัวต้นการ
ไม่เราเผาเสร็จแล้วก็อุ้มมันออกมาไงแค่นั้นแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล ศพวางวางเลยวางเลย
เฮ้ยทำไม เอ็ม วี ซี เป็นสองตัววะ
กอกปากกอกปาก
เฮ้ย
เอาเลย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 
เอาศพมาใกล้ๆ
เอาไอ้เหี้ย
มันก็ไหม้เร็วใช่ปะ
อะไรอ่ะมึงชนหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
บอมันไหม้แป๊บเดียวเอง
ไม่พี่มันไหม้มันไหม้แป๊บเดียว
ไม่เหรอแป๊บเดียวเหรอ
ไม่ถ้าตอนกลางวันมันจะเห็นไหม้ไม่เยอะหรือเปล่า
เออน่าจะกลางวันด้วย
เหรอ
ใช่เฮ้ยแล้วตรงที่ขายปลาล่ะ
ทำแล้วไม่ได้
เอ็ม พี ซีที่ยืนอยู่อะ
เสียงใคร มา
นิดนึงเลย
บัตรประชาชนให้หน่อยครับ
ดูไว้นะน้องๆอย่าเข้าไปใกล้มันมาก
เอาเลยพี่เอาเลย ไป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 
ไปเลย
เร็วๆเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเอ้ยดำเป็นตะกอเลย
ไอ้เหี้ยคน คนขายยาจะขาดทุนเพราะพวกเรา
ไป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 
ถ้าคนยืนอยู่เราไปเผาคนได้ปะวะ
ได้
ได้
แต่เข้ามือไหมแค่นั้นเอง
สเก็ตบอร์ดขายได้ปะ
อย่าพึ่งโอ้ยน้าคุณลุงเงิน
เออว่ะพูดยืนมือเราเผามันได้นี่หว่า
นั่นแหละพอแล้ว
เร็ว สวย
ไปไปไปเลยไปเลย หมดเลยหมดดงหมดดง
<laughs>
นี่ไงพีพี
สวยจัดไปหนึ่งตัว
ไม่ได้ขายยานะกูมาฆ่ามึง คือแบบ มาดิ
อืม
มา เอาเลยเลย เดี๋ยวนะพักคันไม่ได้ พี่กูขึ้นรถไม่เป็น
อ้าวไม่ขึ้น
พี่กูขึ้นรถไม่
ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นฝั่งนั้นก็ติดไอ้นั่นไอ้นี่ก็ขยับมาฝั่งซ้ายไอ้อะไรวะ เอ้า Check it out and buy
บ่นอะไรวะบ่นแล้วเฮ้ย
เออว่าแต่บอกไหมมึงมีไม้เบสนี่หว่าถ้าเจอ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งมึงมึงตีได้ปะตีมันจะวิ่งหนีนี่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 ขอโทษ
วิ่งไม่ได้ เอ็น พี ซี มัน เอ็น พี ซี ยืนอยู่กับที่
วิ่งได้วิ่งได้เคยเคยทำอยู่
ตาย
ตีตียาวๆตียาวๆตีเรื่อยๆ
ตายแล้วของผมตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ภาพมัน
อันนี้ไม่เหมือนกันไง
เห็นคนละแบบ
เห็นไม่เหมือนกันเปล่า
ภาพมันไม่ตรง
สวยอีกหนึ่ง ขายยาล่องอ่ะ
<laughs> ล่องยังไงก็ล่อง
เรากลับไปดูผลงานเราไหมว่ามันมันว่ามันยังหลับอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยตัวนี้ยังไม่ฟื้นเลย
แต่คนอื่นภาพมันเห็นไม่ตรงกันมั้งหรือว่ายัง
ก็เห็นเหมือนกันนี่เห็นปะหลับเหมือนกันไหม
เออมันต้องเห็นเหมือนกัน
เนี่ยสี่คนก็เห็นเหมือนกันปะล่ะ
ใช่เห็นหลับเห็นหลับ
อืม
เออจบแค่นั้นแหละ อะไรจุด
แล้วก็ขายของตัวเองนี่ไง
ตัวนี้คือจุดอะไรวะเงินเขียวเงินอะไรเนี่ย
นี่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 
เดี๋ยวดูก่อนขายอะไร
ไข่เพชร
อันนี้มันจุดขายนี่โป
เรียบร้อยทำไปเพื่ออะไรวะ แต่เราจะรอดูผลลัพธ์ไง
ก่อนจะไปดูคลิปกันต่อครับ รอบที่แล้วผมได้เล่นเกมบินไม่สูง ซึ่งเป็นมินิเกมในแอป Omni by FWD ซึ่งรอบนี้ผมจะมาแนะนำอีกเกมหนึ่งที่อยู่ในแอปนี้เหมือนกัน และเล่นเพลินไม่แพ้กันนั่นก็คือ Tiger on the Run ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องใช้สมาธิพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะควบคุมเจ้าเสือตัวนี้ครับที่มันวิ่งไม่หยุดเลยนะ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายนะครับ มีเวลาจำกัด สามสิบ วินาทีด้วย เราต้องเก็บไอเทมระหว่างทางนะครับเพื่อเพิ่มเวลา นี่ครับไอเทมเพิ่มเวลานะ ก็จะทำให้เราวิ่งต่อได้ บางทีอาจมีหัวร้อนได้นะครับเกมนี้ แต่ว่าก็เล่นฆ่าเวลาได้เพลินๆนะ มาลองดูว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่รอบนี้ เก็บเวลาโอเค เก็บเวลาโอเค โอเคกระโดด รอบนี้มาไกลมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ เกือบ สาม ดาวนะ อุ้ยรอบนี้มาไกลมาก รอบนี้มาไกลมาก โอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้แล้วนะครับ คะแนน สิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังสะสมเพื่อไปแลกของรางวัลอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าแลกของรางวัลนะครับ พอยที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีบัตรส่วนลด Shopee นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะ มีบัตรกำนัล สามร้อย บาทของ Food Panda มี Starbucks ครับ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็บัตรส่วนลด Lazada สองร้อยห้าสิบ บาท ของรางวัลพวกนี้จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ในแอปเลย และนอกเหนือจากการแลกรางวัลในแอปแล้ว ตอนนี้ Omni by FWD มีภารกิจใหม่ เพียงแค่เราช่วยกันดาวน์โหลด และสมัครสมาชิก Omni by FWD ผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้ครบ หนึ่งหมื่น คน ทาง Omni นะครับก็จะทำการแจก iPhone Pro รุ่นล่าสุด สาม เครื่อง สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะครับ และลิงก์ดาวน์โหลดแอปก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ
พาไปตีเบเบ้หน่อยดิ
อยากรู้พ่อค้าไวเวีย
กดตังค์ก่อนนะพี่โรตีถ้าพี่จะไปตีอ่ะก็กดตังค์ไปตีไง
กดทำไมอ่ะ กดเพื่อ
ก็กดตังค์ไปตีไง
มีตังที่ตัวมีตังที่ตัว
ตังค์ในตัว
เพื่อ
มีใช่ไหม
มีอยู่ก็มีสามพัน
มี
ก็ถามไงมีตังค์เปล่าวันนั้นโอ้โห
มีสี่หมื่นอ่ะ
โอ้โห
สี่หมื่นเฮีย
พกตังติดตัวสี่
จัดเลยว่ะ
พวกติดตัวสี่
หมื่น
เว้ย
หมื่นนะ
จัดเลยวะล่ะ
ในบัญ
จัดเลย
ในบัญชีสี่แสนในตัวอีกสี่หมื่น
เหี้ย
ล่าสุดที่รู้ก็ไม่ถึงแสนนะห้าหมื่นถึงหรือเปล่า
ถึงดิถึงดิ
แต่ติดผมอยู่นะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนสามปีค่อยคืน <laughs> ว่าแต่ว่ากู เอาใส่ในรถหรือว่าใส่ในตู้วะไปดู
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด
ใส่ในรถดีกว่า พาไปเอารถหน่อย อย่ากลับมาเป็นพ่อค้าไวเบผมว่ามันยังพอมีอะไรทำไง น่าจะติดตามเคยครับ โอ้เอาแล้วกำไรกูหายแล้วกูตีแตกกูด้วยไวเบเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาป่ะแล้วขาดอีกแค่มันนี่
แค่
ขาดหกเม็ดขาดหกเม็ด
แก้มือแก้มือ
เฮ้ย
แต่มันต้องไปโพไปโพ
กระเป๋า อันนี้โพลแล้ว
ตีโพแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าไม่ไม่ของกูต้องไปโพอีกสิบแปดเม็ด ถึงมึงจะให้หกเม็ดกูก็ตีไปได้ทันทีไง
ผมมีขายผมมีขายเอาไหมล่ะมีขาย
เฮ้ยถ้าถ้าจะไปโพสผมไปนี้ด้วยดีกว่าผมไปโพสแร่ฟ้าแร่แดง
ไปดิ
มึงเก็บไว้เถอะน้องชาย
ไปด้วยกันเลยไปช่วยขับรถไอ้ร้อยยี่สิบโลให้หน่อย
เปรี้ยวมาเหรอ
เออใช่ใช่ อ่ะเรียบร้อย
ขอไปขายก่อนดี
ขายอะไรขายนั่นนะแร่
เออขายแร่ใช่แค่สองหมื่นหมอสี่หมื่นนี่กูไปรอบเดียวนะเนี่ยไปรอบเดียวแบบว่าเต็มตัวนะแบบว่าสี่หมื่น
ถ้าถ้ามี
ขอหน่อยดิ
นี่ก็คือไม่ได้ใส่รถ
ถ้ามี
ขอ
ถ้ามี
ไม่ได้ใส่รถ
ตังค์หน่อยดิ
copper ในตู้ก็สบายอยู่แล้วอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
สบาย โอ้มีอยู่สี่หมื่นขอตังค์อีกแล้วพี่กูกูเพิ่งได้ตังค์มาพี่
โอ้สามสี่พัน
ใจเย็นไว้
ขอตังค์หน่อยนะ
หมอก็ได้แล้วประมาณสี่หมื่นอ่ะ copper สามร้อยอันนั้นอ่ะ
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยนะ
โอเค
เอเด็ก
<laughs>
ไปไปไปฝากตังค์หน่อยครับฝากตังค์
ไม่เดี๋ยวไปทวนตีนดูไว้แป๊บ
เฮ้ยฝากตังค์ก่อน
<laughs> กลัวไปเอ้ย
พี่ครับเพื่อนผมอยากโดนอุ้มเออ
โทษทีว่ารวยว่าพวกกากจอกอะไรเงี้ย
ยอดจริงๆ
กูโดนแค่ห้าพันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมึงก็โดนไปสี่หมื่น
โอ้อย่าผมงอมอ่ะผมไม่เล่นเลยอ่ะผมพอแล้วอ่ะผมไปเล่นวาโลทั้งวันอ่ะ
<laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยเอาหน่อยน่าขโมยยางดูไว้เป็นไงวะ <laughs>
งอมอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยจอดยังไงวะ
มันไม่มีคน
เอ้ยเดี๋ยวกูกลับมานะยางมึงหายแน่ยาง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออยังหายยังหายได้ได้ได้
หายคันเนี้ยเชื่อกู
เพื่อนจางไปขายให้ช่างด้วยวะ
เส้นละร้อยเอง
เฮ้ย
อุ้ย
พี่นุกขอโทษครับ
พวกครับ
ฝากตังค์ก่อน
โทษทีครับพี่พี่โนด <laughs> ไม่ใช่พี่พี่นพพี่นพเหรอไม่ใช่พี่โนดนะ
พี่นุกพี่นุก
พี่หนวด
พี่นุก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 
<laughs>
ถ้างัดไม่ติดคือที่งัดแตกนะมีอันเดียวด้วย
งัด งัดยากปะ
เหมือนซ่อมไฟเดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อนปะแต่ถ้าตำรวจเจอตำรวจจับนะ
ช่างหรอ ไม่
เฮ้ย
ก็บอกว่างานรถตัวเองนี่ได้วะ
ตัวเองครับ
งัดรถตัวเองก็โดนจับเหมือนกัน
ถ้าเจ้าของรถมาเห็นล่ะ เฮ้ยเอ็งทำอะไรรถกูวะ
ตาย มันขึ้นเคสปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อตำรวจแบบลาดตระเวนแบบสายตรวจอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไปเลยจ้า
อุ้ย
<laughs> ขึ้นรถไม่ได้
เอาไปมึงขึ้นรถดิ
ขึ้นรถไม่ได้ ตัวเลย
อ๋อมันจะโหลดแป๊บนึงแล้วเข้าตัว
ใช่ใช่ใช่
โอเคคดีงัดยางโดนเท่าไหร่อ่ะ
สรุปได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยโดน
หรือว่าผมครับอะไรเงี้ยมันมา
ไม่ได้รถผมก็โดนเหมือนกัน
โอ้ตำรวจแม่งงกเยอะหายเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นกฎคำของตำรวจอยู่แล้ว
ถนนมันขับรถยังไงวะถนน
เออไอ้เหี้ย
เออ
อืม
ถนนมัน
ขับถนนยังไงวะ
มันเป็นยังไงของมันวะ
ทำไมมันไม่เลื่อนถนนให้เข้าที่วะ
เออทำไมไม่เป็น
เออ
แม่งเอ
เส้นตรงวะ
ใช่ทำไมวะ
้ยเออ
อย่าถนนโง่โง่เออเลื้อน
เออ
ไปสร้างแก๊งมา
จังวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหินนี้ไม่ใช่เหินนี้
เลยถนน
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
ตายซะพวกมึงไอ้สัตว์
ไม่ระเบิดอันนี้ไม่ระเบิดอันนี้ไม่ระเบิด
โดดโดดมีคนโดดตาย เออมันระเบิดมันระเบิดมันระเบิดน้องกูตายเลยไอ้เหี้ย
อันนี้มันไม่ระเบิด
มึงกระโดดทำไมวะ
มันระเบิด มันระเบิดทิพย์มันระเบิดทิพย์มันระเบิดทิพย์
เรียบร้อย
นึกว่าระเบิดก็เลยลงเอ้ดีจะผมหน่อย
เออราดมันเผาดีกว่าวะเออราดมันมันราดมันไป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 
ทางไหนวะ
โอ้ย
ใส่กะราดมันราดมันกูอยากเห็นมันไหม้เป็นตอตะโกว่ะ
ใครทำผมผมจะจำไว้ตีหัวตีเรียงตัวเลย
เอา
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเผาไม่ไหม้ ใส่เน้นแบ็คกูใส่เน้นแบ็คมาอีกแล้วมันใส่เน้นแบ็ค
เน้นแบล็ค
อันนี้
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้คุณใส่เดนแบ็คหรือเปล่าครับเนี่ย
เน้นแบล็ค
กูว่าต้องบูชาจริงๆแล้วล่ะกูเห็นอภินิหารบ่อยจัดอะโชว์อภินิหารเกิน
ดูอย่างเมื่อวานดิไอ้นี่ขึ้นรถลงรถอะช่างยังทำไม่ได้
เออ
ไอ้เหี้ยแบ็คนี่มันคือใคร
เออ
สุดจัดอ่ะสุดจัดอ่ะ เอาเอาเอาพี่ขอตีใบเบก่อนว่าล่ะจะค่อยชุบ
อ๋อ
มามาเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบเป็นกำลังใจให้พี่ก่อน
ผมยืนก็ได้
อ่าขออันนี้อันนี้ใส่เน้นแบ็คหรือเปล่า
ใส่อุ้ยห้อยห้อยเต็มคออ่ะรอฟังเสียงเลยรอฟังเสียงเลยห้อยเต็มคอเลยตอนเนี้ยเรียนแบ็ครุ่นที่แปดมา
อ่าฮะโอเคโอเคโอเค
ขอให้แตกเจ็ดแม่
ตริง นี่กูบอกแล้ว
เน้นแบล็ค
แบ็คของดีจัด
ไอ้เหี้ยของดีจ้าตื่นขึ้นมานะอย่าตายนะได้โปรด
แต่เสียงพยาบาลกูอยากจะอ้วก อย่าไหนวะใครมีหลบไปแบ็กว่าจะใส่หลบไปแบ็กไปต่อยในแก๊งไงวะกลางแก๊งไง
มึงไม่ล่วงกูบอกเลยมึงไม่มีล่วงอ่ะ
ไม่ล่วงนะจัดเลยวะ
เออจริงเดี๋ยวกูห้อยให้เลย ไป
เหม็นที่หาย
ไปเลย
พี่เอาให้ผมได้ป่ะใบเวอ่ะผมซื้อต่อ
โอ้ยเฮียกูยังทำทุนไม่ได้เลยให้พี่มีตังค์บ้างนะน้อง
เนี่ยผมซื้อต่อห้าหมื่นเนี่ย
เอาง่ายพี่รวยเดี๋ยวพี่
ก็พี่ก็พี่ก็พี่ติดผมอยู่
พี่ทำแจกมึงเลย
โอ้พี่ทำอย่างนี้พี่จะรวยยังไงวะแม่งเผาแต่ เอ็น พี ซี นะฮะสภาพโอ้โห
ไอ้เหี้ยแต่ เอ็ม พี ซี ไม่นะแต่มึงไม่ไหม้นะกูบอกเลย
แล้วก็ซื้อต่อลูก
เฮ้ยเจ๊อึบนี่ว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้ว
เช่นกี้ไอ้
อุ้ย
ใส่ก้าวมานี่ใส่ก้าวมานี่ใส่ก้าวมานี่กูเผาตัวเองไปเอารถมาเร็ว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 
รถล็อกหรือเปล่า
เดี๋ยวปลดล็อกให้เดี๋ยวปลดล็อกให้ปลดล็อกให้ เอา เอ ดี มาชุบกูเอา เอ ดี มาชุบกู ราดน้ำมันไว้ไอ้น้องให้ชุ่มใครมี เอ ดี กูถามก่อนมี เออี
มันลาดมาได้
ดีไหม
ไม่มีไม่มี
ว่ะ
มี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 
มีนะโอเค
ลาดชุ่มๆดิหมอ
ชุ่มชุ่มดิชุ่มชุ่มดิให้เปียกปอนดิ
มันลาดแล้วมันก็หายอ่ะตรงนี้อ่ะ
เอ้ยต้อง
ทางมันหาย
ฝนมันตกฝนมันตก
ต้องปล่อยด้วยนะโรตีต้องปล่อยด้วยนะถ้าอุ้มมันไม่ไหม้นะ
พร้อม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 
มันตก มันลาดมาได้
หนึ่งสองไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนู่นเจ๊ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยหนีไปละเผารถเจ๊ไหมเผาไหม
เฮ้ย เผาเลยอ่ะห้าร้อยโลนั้นนั่นอ่ะมันเผายากเอ้ยขโมยยางขโมยยางขโมยยาง
เออ ชิ เออเออขโมยขโมย
ขโมยยางงอนกูอีก
เอาเลยไม่เป็นไร
โรตีเล็กไรโรตีเล็กไรมานี่มานี่มานี่
เอ่อหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
ไม่เขาจะงอนผมนี่นี่นี่คนนี้ เอา เออ
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูยังไม่ทำอะไรเลย
หัก
ไม่หักไม่หักไม่หักไม่แตะไม่แตะมันมีโอกาสมันมีโอกาสอยู่ อ้าว
เรียบร้อยแต่
กูก็ไม่ได้รู้หลอดไอ้เหี้ย
มันค้าแพงไหมวะ
ขอโทษได้ไหมครับ
ขอลาดน้ำมันนะครับ
ตุ้มเลยนะเว้ย
ตุ้มเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตุ้มคันเดียวไม่เป็นไร
ไม่มันอาจจะเป็นหลายๆคันก็ได้ อย่าเย็น มันไม่คุ้มหรอกเชื่อผมแม่งมีแต่รายใจ
ได้ทำได้ทำได้ที่งัดอ่ะใช้เหล็กห้าแท่ง
ทำได้ทำได้แม่งจะไปเอารถมาทำอยู่เมื่อกี้
เนี่ยติดว่ะที่งัดให้โรตีงัดดีกว่า
ให้ให้โรตีไปงัดให้โรตีไปงัด
สตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปยังไม่ยังไม่ได้กอดกันเลยอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว กูได้แล้วกูงัดได้แล้ว
มีคนเดียว
กูงัดได้แล้วไอ้เหี้ยจะเดินมาเจ๊ สวย
โอ้
สวย
ตัวเนาะ
สวย เรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้วกูเหี้ยไปแล้วกูเหี้ยไปแล้วกูโอ้ รอไว้รอเย้ ไอ้เหี้ยเจ๊งอนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเลยวะ
เจ๊งอนแน่กูว่า
น่าจะไปน่าจะไปอู่อะ
ไปดิไปดิ
น่าจะไปที่อู่อะ
โอเคไหม
บอกแล้วเจ๊งอนนั่นน่ะเห็นปะ
เดี๋ยวเขาไปใส่ยางให้นะ
รอ
ไปไปไปอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
เอาไปเข้าไปนอน
เอาไปงัดอีกว่ะ
งัดเพิ่มสี่อัน
ไปงัดเพิ่ม
เออเราจะทำงานงัดรถเดี๋ยวนี่เอาไปคนละอันเลย
ออกสี่ล้อเลยไหม
ชุดเดียวออกสี่ล้อไปเลยใช่แต่ตัวนี้หมายถึงไปงัดของคนอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่งัดของเจ๊เอ้ยแจ๋ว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 ไปไปไปทำมาคนละสองอันมีใครเอาไอเบไหมครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ลดลดได้ไหมลดได้ไหม ลดห้าพัน
ผมไม่ขายรถผมขายใบเบ
ใช่หมายถึงว่าลดห้าพันได้ไหมแสนหนึ่งได้ไหม
ก็ให้ผมมีกำไรบ้างนี่ผมขายหน้างานให้เลยเนี่ยตีสุด
ๆถูกๆไง
แสนหนึ่งหมื่นสองพันอะ
ไม่ไหวสองพันขอไปซื้อสเต็กสองจาน
โอ้ย
แสนหนึ่งได้ไหมแสนหนึ่งได้ไหมอ่ะจริงๆเลยอ่ะ
จัดมา หนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับเดี๋ยวเอาไปเบียร์ในตู้ให้ เรียบร้อยเข้าครับเลขครับ
เลยวะ
เจ็ดหกสามครับ
เรียบร้อย อย่าทำแตกนะเฮ้ย
เออมีอันหนึ่งละ
สวย เลข
เลขหนึ่งตัวเดียวเลย
<laughs> ออกขบวนการงัดยางเลเจอร์ทำที่งัดมายัง
ยัง
เร็วๆดิ
ได้ยินดิผมรับเหล็กอยู่
มันสงสัย
อะไรครับ
อันนี้พี่ชายรับเรื่อยๆไหมครับ
อ๋อถ้ามีตังก็จะรับเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่านานๆรับทีนะครับ
ได้ครับ
มึงดูมึงกับกูเองมึงดูมึงกับกู
อะไรพี่
มึงดู
เห็น
ไอ้เหี้ยไปชูนิ้วกลางใส่เขาแล้วก็คุยกับเขามืดเลยอ่ะกูงงกับมึงกูเลยเออช่วยช่วยกันแล้วกันอะไรเงี้ย อุ้ยเหี้ยมาถึงเอ้ยพิธีหันเณรแบล็คอีกแล้วเหี้ยล้วนล้มต่อหน้า เหยียบพื้นแล้วพื้นเป็นรอยตีนอ่ะตัวนี้คือดังดังจัดเลยตอนนี้ลงน้ำแล้วตีนเปียกอ่ะ
ลงแล้วตีนเปียก
เอ้ยรถอะไรยกล้อวะ
มีคนตาย
รถเจ๊เหรอไม่ใช่นี่
เออมีคนตายกลางถนน
อ้าวไปดิ
พยาบาลด้วย
เรียกหมอยังครับ
เออได้ครับ
ไปไปไป
เรียกหมอหรือยังครับ
อ้าวแล้วแล้วรถเขาไหลไปนู่นเลยเหรอ
เอาเรียกแล้วเรียกแล้วไป
ตรงปั๊มไปไว้ตรงปั๊มก็ได้ครับ
นี่ไง
ตรงนี้นะปิวไปนั่น
ครับ
เอ้าแล้วคุณหมอมามาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ปั๊มระเบิด
ปั๊มระเบิดแล้วปิวไปนู่นนะ
แล้วคุณหมอปิวไป
What the fuck
ปิวไปนู่นเลย
What the fuck
แล้วคุณหมอปิวไปยังไงอ่ะนู่นผมไปเจอเขาอยู่แลนแดงนู่นคุณหมอ
เลย
เอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันคืออันนี้อภิธิหารเณรแบล็คอภิธิหารเณร
อีกแล้วไม่
เฮ้ย เฮ้ยข้ามไฟไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยอภิธิหารดับไฟเฮ้ยไอ้เหี้ย เกิน
คุณคุณคุณครับ จอดจอดไหนได้ไหม
จอดหน่อยตบมืออะไรมึงก็ปาดหน้า
อะไร
อะไร
อะไรหมอ
ผมขอลองลองงัดล้อได้ไหมครับ
What the fuck ลองไอ้เหี้ยมึงขออย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลยครับขอโทษนะครับ
มาแล้ว
เราไปไหนกันดี
เออเราไปนี่กันดีกว่าไปไปปั๊บปั๊บอ่ะเริ่ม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 
ได้ใช่ปะ
ได้มันเพิ่งเข้า
แบ่งกันก่อนแบ่งกันยังแบ่งกันยัง
แบ่งแบ่งกันก่อนบอกไม้ไม่เลขอะไรเลขอะไร
เก้าศูนย์เก้า
เขาอยู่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 
ไปนอนก่อนดิปะ
ผมผม
ใครจะนอนอ่ะนอนดิ เชี่ยแม่งเฝ้ารถไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งเฝ้ารถไอ้สัตว์
สวัสดีหมอปลาคอไปทำงานไม่ดีมาใช่ไหม
เปล่าเลยเปล่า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 
ไม่มีพิ
เปล่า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 
เปล่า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 
พี่ทรงไทยไม่มีพิรุธเลย
คุณหมอโนรินทำไมเขาไปอยู่ตรงสี่แยกแลนแดงครับ
มันติด turbo speed ครับตอนนี้
ผมงงเลยอันนี้หมอไปทำวิทยาศาสตร์ตัวไหนมาครับ
ปะครับผมลักพาตัวจากโรงพยาบาล เสียกูเสียกู
ลักพาตัวหมอ
ไปรักษา
ลักพาตัวหมอ
ไปรักษาผมส่วนตัวที่บ้านเลยครับ
รักษาผมส่วนตัวไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ เอ้าโดนขโมยเตียงนะ
อ้าว
เอ้าเฮ้ย
เตียงไง
คุณลักขโมย
ตั้งใจครับว่าได้ตั้งใจ
เตียงอ้าวเตียงเต็มเลยที่นี่
เตียงเต็มเลยนอนลงนอนลงตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้
โอ้โหมอไทยนอนพื้นมอไทยนอนพื้นพี่โรตีหัวเราะเหมือนคนร้ายเลยไปทำงานไม่ดีมาใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ทำงานไม่ดีมา
อ๋อทำทำงานดีใช่ไหมทำอะไรมา
ทำดีทำดีทำทำดีมาตลอดด้วย
ทำดีมาตลอดด้วยพิรุธสุดๆอยู่แอบพิรุธ
ทำดีมาตลอด
นอกโลกเลยเหรอเนี่ยไอ้นี่
เฮ้ยหายแล้วว่ะเฮ้ยลุกเองได้ด้วยเอา กูงึดเลยชีวิต
ชูครับ
ลุกเองได้ด้วย
ลุกเองได้
ยากว่ะมัน
มีมีพิรุธนะคนมันเฝ้ารถไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
แม่งเฝ้ารถเพื่อเนี่ยรถเราหน้าโดนงัดสุดอะ
เราไม่เอายางใช่ไหมอันนี้เราความมัน
เราเอาความมันจะไปเอายางไม่เน้นเอายางเน้นเอางัดรถคนอื่น
เลยแล้วกัน
นี่ไงขวานี่ไง
เออ
นี่มา มีปะ
ยังยัง
ยังอยู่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 
แป๊บนึง
ลองลองดันออกมา
ประมาณได้วะ
ดันออกมาดันออกมา อะไรนะ เอามาทำไงอ๋อเยี่ยมันเร็วจัด
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเร็วเร็วเกิน
ต้องรอห้าวิอ่ะห้าวิ
เออเรามันซ่อมไฟ
ไม่ผมไม่รออ่ะผมจัดเลยอ่ะ
เพราะมันไม่ไม่ไม่ต้อง
เฮ้ยสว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 ย
ว้าว
มันต้องเอาในตัวใส่ในตัวได้ปะเนี่ย
ไม่ไม่มันใส่เองอัตโนมัติ
มันรอ
เออสวย
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงจะไปไหนนะ
รอก่อนดิพี่รีบ
มึงจะไปไหนเนี่ย
เจ้าของรถแหละมาเอามีดแทงตายพอดีอ่ะ
เจ้าของรถออกมาพอดีพี่เออผมว่าถ้าไปหลอมเหล็กเลยมันไม่ทันหรอก
ก็เอาแบบจังหวะแบบที่พี่ว่าน่ะยังไงก็ได้
เออให้เขาแบบมามาเก็บของแล้วก็ไป
เออให้เขาแบบมามาเก็บของแล้วก็วิ่งเข้าอ่ะยังไงมันต้องเอาของไปเยอะอยู่แล้วเลโก้ไป
ไป เนี่ยถ้ามีรถถังเงี้ยกูชอบ
แบบนี้มันไม่แบบนี้มันไม่ตื่นเต้นไงแต่แบบนี้มันไม่ตื่นเต้นมันต้องเป็นเรื่องเป็นราว
เฮ้ยยังไงรถความ
ก็ไม่กล้าเฮ้ยเฮ้ย
เออแล้วจะบอกกูทำไมเออเอ้า
รถตำรวจ
เฮ้ยตำรวจว่ะ
หรอ
เออเอารถตำรวจเอารถตำรวจเอารถ
เอาดิเอาดิ
หร
ตำรวจเอารถตำรวจ
เอาดิเอาดิ
อ โอ้โห
มันพลิกขึ้นไม่ได้วะ
ก็พลิกได้เดี๋ยวพลิกให้ดู
ชิปอีชิปอี
ชิปอีได้นี่ เริ่มได้หาเหลี่ยมเอา
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยสามมินิเกม
ได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อย
กูว่ามันสนุกดีนะเว้ยเฮียงานรถอ่ะ
เฮ้ยมันร้อยละเท่าไหร่วะยัง
จริงล้อละสองร้อย
เส้นละร้อยเราไปขาย
ร้อยละร้อยร้อยละร้อยพี่
เออแต่ถ้าเราขายเส้นละร้อยแต่ถ้าช่างสองร้อย
ให้ช่าง เรา
เรียบร้อยหนึ่ง
ตำรวจมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเร็วเร็ว
ขึ้นขึ้น
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตำรวจมาขึ้นไม่ได้
คือไม่ได้คือไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยแต่อาสามสองคันนั้นยืนยาวแล้วนะ
อ่ะสองยังไม่อยู่เลยอ่ะ
เออมันไม่มีคนมันไม่มีเจ้าของ
ลองขึ้นดิพี่ลองขึ้นดิพี่ลองขึ้นดิ
ขึ้นก็ขโมยไม่ได้เขาห้ามแต่ถ้าถ้าขึ้น แล้วก็ขโมยขโมยแม่งไอ้เหี้ย
งัดตรงเนี้ย
เอาตรงที่มีคนอะมา
งัดเลยงัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมานี่
ไปหารถพี่สาวเขาทำไมเดี๋ยวโดนแม่เขาต่อยเพื่อน
ตัวนี้ตัวนี้ เป่าน้ำมันเป่าน้ำมัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเพื่อเพื่ออะไรเนี่ยพี่เพื่ออะไรเนี่ย
ไปเอารถเขาทำไม
ไม่มีอะไร ตัวนี้นั่งแกะซองขนมผมนั่งแกะซองขนม ผมนั่งแกะซองขนมแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้แบ่งให้กิน เหี้ยล้อหายว่าเดี๋ยวผมขอดูล้อหาย ล้อหายล้อหายล้อหาย
หายวะ
ล้อหายดิ
เฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ
เนี่ยทำไมพี่ใจยังวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นี่นี่คันนี้คันนี้เลยคันนี้เลย
ของจริงกูบอกกูของจริงกูบอกแล้ว เออ
ครับผม
ฝึกเป็นช่างครับฝึกเป็นช่างครับ
ไปกันหน้า
เปลี่ยนยางไหมครับพี่ชายเปลี่ยนยางไหม
ครับคุณเป็นช่างครับพวกนี้
เอ้าตำรวจนี่หว่าเปล่านี่
เฮ้ยเขาเขาวันนี้เขาออกเวรเปล่าไม่เกี่ยวจับเราไม่ได้
นี่เขาจะถ่ายรูปป่ะนี่
เฮ้ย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 ไปไป
Let go let go let go let go
ไปก่อนเลย
let go วู้ฮู้ไปแล้วกู
หมอขับรถได้หมอ
ไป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 
หมอครับหมอครับ
ไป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 
ฮ่าฮ่า ว้าวจอดจอดอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เอาอีกเหรอใจเย็นดิพี่
เอาอีกดิเออแล้วตัดผมใกล้ๆครับขวา
ร้านตัดผม มีคนอยู่มีคนอยู่
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนต้องดูต้องดู
มีคนอยู่
เป็นอย่างนี้
โอ้ยเฮียชิบหาย
มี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  จะไปไหนกันนะ
นี่รถรถโรงพยาบาล รถพยาบาลมา
หมอเอ้ยโดนแบล็คลิสต์นะ
เออโดนแบล็คลิสต์
ใช่ใช่ใช่มันเป็น
มึงมึงจ่ายหมื่นนึงอะเพื่อแก้แบล็คลิสต์อะแล้วโดนประกาศชื่อด้วยนะแต่ก็น่าสนุกดีนะโปรโมตตัวเอง <laughs> พวกจกปูน
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
พวกจกปูน
เติมน้ำมันก่อน
พวกจกปูนที่ปีนปีนขึ้นนะเนี่ยยังไงมันก็ลงมาไม่ทัน
ตึกตรงไหนอะไรอ่ะ
พอมันพอมันเสียปุ๊บเราอันนี้เลยแต่เราเสี่ยงกับตำรวจเหมือนกันนะ
ที่งัดกลุ่มผมมี
เอาที่ค่อยนี่
ให้โรตีไปกัน
เดี๋ยวค่อยขับรถให้
อันนี้มันฉลาดปะมันไม่อยากโดน
เดี๋ยวผมขับรถเอง
<laughs> เหลี่ยมเยอะแต่ละตัวไอ้เหี้ย ตรงนี้จุดสุ่มเสี่ยงนู่นต้นไม้
มาไม่มีตังค์
ตรงข้ามอ่ะตรงข้ามอ่ะ รอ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 มีคนมามาจกซีน้องๆหนูๆ เห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจกหรือเปล่า
กูเองพวกมึงไม่กล้าใช่ไหมกูเอง มันจกอยู่ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ จี ที บี นะครับนี่คือรถแก๊งแน่นอนไอ้เหี้ยใจเต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลย ใจเต้นอ่ะ ใจเต้นอ่ะใจเต้นอ่ะเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิ พวกมึงไม่กล้าแต่กูกล้านี่คือความเสี่ยงของโรตีที่กล้าทำนี่คือโรตีพวกมึงจำไว้ไอ้เหี้ย
เพื่อนแม่งได้อ่ะ
ใจเกิน
รอรอรอดูมันออกปะ
รอรอรอดิรอดิ
รอดูรอดูมันออก
สงสัยจะเราอะ
ไม่เราก็ขี่เฉยๆเนี่ย
เราก็ขี่ผ่านเรื่อย
ๆเหี้ยเสียวจัดอ่ะ
เอ็น ที อาร์ ป่าวะเมื่อกี้
เสื้อลายกระโหลกแน่นอนเมื่อกี้
ฮะโอเวอร์
โอเวอร์ เป็นไงกูสุดปะ
โอ้โหดูไว้ก็ทำมาแล้วโอเวอร์แค่นี้
เออ
นี่ไงหาที่จอดอยู่หาที่มิดมิดอยู่นี่ไง เอ็น ที อาร์
ขี่ไปแล้วขี่แล้ว
ขี่ตามมาขี่ตามมา นี่ไง
นี่
เราก็แค่ไปกดเงินทำท่าไปกดเงินกูจะไปฟัง
เอออาจจะบ่นว่าใครมาขโมย
เออ
เก็บรถเก็บรถ
เชี่ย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 
อันนี้รถแก๊งมั้ง
รถแก๊งจะสนอะไรล่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า เอ็น ที อาร์ มันขี่ผ่านนะ
เออ
มันรู้เลยว่าเป็นพี่
รู้เลยนะว่าเป็นเราอ่ะ
เอาดิว่าเพื่อนเอาที่งานมา
แม่งเลย
งานอะไรเพื่อนเดี๋ยวกันให้
ใจมันต้องได้ใจมันต้องได้มา
ไหมขับรถไหม
เตรียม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 
ไอหมอพัง
ตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนินนินนินเมื่อกี้กูตื่นเต้นกว่ามึงอีกกูพูดเลยไอ้เหี้ยเพิ่งขึ้นไปจกปูนเนาะได้แล้วได้แล้วเรียบร้อย
เร็วเร็วเร็วทำให้มันหายเร็วๆดิ
ไปเลโก้เร็วๆตำรวจมา นินพวกนินขี่ไปเทียบไปทีไปเทียบขี่ไปเทียบไหม เฮีย
คันนี้เลยนี่เนี่ยแก๊งเขาเลยเนี่ยแก๊งเขาเนี่ยเมื่อกี้
ไปไปร้านใส่ยางไหมไปร้านใส่ยางไหมเผื่อเขาไปใส่ยาง ซ่อมหน่อยครับ ช่างช่างครับตั้มนะครับ
กระเป๋าอะไรครับช่าง
หนึ่งสองสี่สาม
ช่างครับช่างครับคันนั้นรถใครครับมีเจ้าของไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ทำไมเขาจอดจอดไว้ฮะ
รถผมครับ
อ๋อรถช่างนะพอดีมันเหมือนกับของพี่ชายผม
ไม่ไม่ครับจริงๆแล้วว่าจะงัดล้อ
เออมาถึงงัดล้อเลย
โดนแบล็คลิสต์ช่างนะ
ร้อยค่ะ
กูกูสาเลี่ยงเนาะ
เออ
มึงนี่น้อยเหี้ย
เออ
หาเรื่อง
อย่างว่าแหละเนาะไอหมอเห็นผู้หญิงเนาะอย่างว่าแหละเออ
อุ้ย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 ฉันแค่ต้องการ เพียงใครสักคนหนึ่ง
อะไรอะไรอะไร
<laughs>